อันนี้อะไรเอ่ย
หมูตุ๋นคันทรี่ค่ะ
อะไรนะ
หมูตุ๋นคันทรี่ค่ะ
อ๋อหมูตุ๋นคันทรี่เขาตั้งชื่อไว้อย่างนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โดช่องอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ช่องอะไร
นะชโดโด้พาเที่ยวพอลูกชื่อกินรัฐบาลในยูทูบ
เรายังอยู่ที่สุพรรณฮะ ออกจากธาราริน วิลล่ามาแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่ตัวเมือง หาข้าวกลางวันกินก่อนกลับกรุงเทพครับ นี่เรามาตรงนี้อยู่กลางเมืองเลย ชื่อว่าร้านลายน้ำครับ โดหิวข้าวยัง หิวแล้วเหรอ นี่ฮะ เราจอดรถตรงนี้ฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นส่วนที่เป็นร้านกาแฟเนาะ ร้านอาหารเขาอยู่ตรงนี้ เห็นมีเขียนบอกว่า มีล็อบบี้ด้วย เป็นที่พักด้วยแล้วมั้ง ไปตรงที่เป็นร้านอาหารของเขา ลายน้ำก็ต้องมีน้ำ คุณ ยืนถ่ายตรงนี้หน่อย ไป เดินดีๆเขาให้เดินป่ะตรงนี้ <laughs> ฮะมันเป็นทางเข้าเขาป่ะ ไม่ใช่เดินเดินเหมือนกับมันเป็นแพเนาะมันโยกเยกนะคุณ ใช่ไหม มันเป็นแพใช่ไหม บรรยากาศก็แบบนี้ครับ มีสัญลักษณ์เป็นเรือ อยู่กลางน้ำลำหนึ่ง ไปหาที่นั่งไป เดินเข้ามาด้านหลังเขาครับครูตั๊กนั่งรออยู่ข้างหน้า เห็นบรรยากาศสวยงามดีร่มเย็นร่มรื่นฮะ มีน้ำพุด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของ ที่เป็นบ้านพัก ไปโดเดินมาดูตรงนี้ดิ
เดินดู
<laughs> ดูน้ำตกดูปลาคาร์ฟกันครับ เป็นน้ำตก แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟครับ จุดนั่งเล่น ปะ เดินไปนั่ง ร้านอาหารข้างหน้า แอบเดินมาข้างหลังตรงที่มีปลาคาร์ฟฮะ มาเห็นตรงนี้ที่นั่งเขา สบายๆไม่มีเสียงเพลงดังด้วย เนาะคุณดีกว่าไหมตรงนี้เนาะ ร่มเย็นคนไม่เยอะคนไม่เยอะด้วยแล้วก็ สงบร่มรื่น นั่งนี่แหละ เพราะว่าผมเห็นมีคนนั่งอยู่เขาเพิ่งลุกไป
ได้
เนาะ
ไม่เอาตรงนั้นเหรอ
แล้วแต่เอาตรงไหนชอบตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
มันได้เห็นมันมีแดดอยู่
อ่า
อ่ะนั่งเลยครับ ดูทักไปเตะท่าถ่ายรูป เตะท่าถ่ายรูปครับ ก็เลยมาให้ดูบรรยากาศตรงด้านหลังฮะ
อ่าอ่า
เมื่อกี้ทีแรกเขา
กับพี่ก็
อยู่ตรงด้านหน้าที่มีน้ำตรงนั้น มัน มีเสียงเพลงเขามีเสียงเพลง
นั่งในสวนแล้ว นั่งในสวนแล้ว
ก็เลยมานั่งในสวน
นั่งในสวน
แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลัง ถ้ามาที่นี่ถ้าใครชอบอย่างผมนะ มานั่งด้านหลังเนี่ยบรรยากาศสวยงามดีฮะเนี่ยฮะ ทางนี้ก็เลยไปนี่ก็เป็นส่วนของบ้านพัก เรานั่งกันอยู่ในสวนตรงนี้สงบเงียบร่มเย็น คุณเนี่ยก็ต้นแบบบ้านเราอ่ะแต่ทำไมเขางามจังเลยหรือมันชอบร่มๆเนี่ยต้นเนี้ย
ไหน ชอบร่มๆเป็นไม้ร่ม
เนาะ ก็ต้นแบบบ้านเราอ่ะเนาะ
เขาชอบปลูกเพราะว่าเป็นบอนที่ทำให้
มันชอบร่มเย็นมันชอบเย็นเย็นอ่ะ ตรงหน้าบ้านเรามันแดดเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ กับข้าวชุดแรกมาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุน
ย่าง
ย่าง เนื้อโคขุนย่างจิ้มแจ่วเนาะใช่ไหมโคขุนย่างจิ้มแจ่วเนาะ
เนื้อโคขุนย่างจิ้มแจ่ว
จ้ะ อันนี้อะไรอะย
ยำ ตำลึง
ำตำลึง
กรอบ
กรอบอ๋อ ข้าวของครูตั๊ก
อืม
เอาไป โดข้าวให้แม่
หาพี่โดที่เก่ง
จานมา
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปก่อนนะ
อันนี้อะไรคะ
กะหล่ำปีชาน้ำปลา
ชาน้ำปลา กะหล่ำปลีชาน้ำปลา ชิม
ชิม
พีโร่จะกินอะไรก่อน
นะครับ
เอาไหมเอานี้ไหม อ่ะชิม ชิมสิ
ให้ชิม เป็นไง อร่อยไหมครับ อืม
กะหล่ำปีน้ำปลาเหรอกะหล่ำน้ำปลา
หอมอร่อย อืม นี่ลอง
อ้าวไส้กรอกอีสาน
อืม
ใช่ไหม
อืม
มา เนื้อโคขุนจิ้มแจ่ว คนก่อนเอาโดจิ้มเลย อร่อยไม่เหนียว แต่เขาหมักออกหวานๆหน่อยอ่ะ หมักแล้วเนื้อมันออกหวานๆหน่อย อร่อยไหมโด จะออกสไตล์หวานๆ
เจ้ากินยำนี้ ยำตำลึง
กับข้าวเขาก็เร็วนะ
อืมตำลึง
มาละ อันนู้นอะไรเอ่ยปลาดุกฟู
ยำปลาดุกฟูค่ะ
ใช่ไหม ปลาดุกฟูเนาะ
อืมหอมมากกรอบ
เราสั่งตามป้ายโฆษณาหน้าร้านเขาเลยกับข้าวเร็วมากครูตักไปลุกไปถ่ายรูปนะ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
หมูตุ๋นคันทรี่ค่ะ
อะไรนะ
หมูตุ๋นคันทรี่
อ๋อหมูตุ๋นคันทรี่เขาตั้งชื่อไว้อย่างนั้น ก็น่าจะเป็นหมูตุ๋นแบบ แซ่บๆเนาะ
อืม
เป็นหมูแบบแซ่บๆตักอะไรนะยำ
อืม
ยำตำลึงทอดกรอบ
ตำลึงทอดกรอบ อ๋อกับข้าวเร็ว
ไม่ถึง10 นาทีเลย
ข้าวผัดกะเพราหมู
เปรียบเทียบ
น้องพี่วานถ่ายรูปให้หน่อย
ค่ะ
อ่ะโด
ดูนะครับ
ผัดกะเพราของพี่โดโด้ครับกะเพราหมู
น่าทานพี่โดยครับน่าทานเดี๋ยว
เอ๊ะผมได้บอกเอาไข่ดาวโปะป่ะ
โปะมาก
มีไหม
ไม่ได้บอก
เอาไม่เป็นไรไม่มีแต่ถ้าไม่ได้จดไม่เป็นไรก็เอาแค่นี้
อืม
ครูตั๊กทานไม่ทันลูกหรอก
เราจะถ่ายรูป
โอ้แต่ถ่ายรูป
แต่รายชื่อไม่มีอย่างคุณ
อ่ะคุณเอาจานข้าวให้โดโด้หน่อย จานเปล่าออก
เอาให้สอง
ตักน้ำแกงให้ไหม
อืม
ช้อนกับช้อนอีกแล้วสิโดโด้
นคร
ช้อนกับช้อน ตักน้ำแกง
ไม่มานอน
พอตักน้ำแกงให้นะ
อืมขอได้ผม ยื่นหน่อย
กันคนก่อน
เธอเดินมาหา
ต้มแซ่บหมูเหรอ
น่าจะเธอบอกอะไร
อะไรคันทรี ของเขาสักอย่างนะ
หมูหรือเนื้อ
เธอเดินมาหาเดินมาหา
หมู หมูคันทรีครับผม
ถ้าเป็นว่าไฟ
อ่ะคุณตักน้ำให้โดโด้
น่าอร่อยเลย
โอเค
ท่าทางจะรสแซ่บ
สูตรเฉพาะของเขาลองชิม
ชิม
เขาทำหน้าตาคล้ายๆต้มเนื้อ
<laughs> ใช่
ต้มพุงเนื้อครูตั๊กนึกว่าเนื้อ
นึกว่าเนื้อ ค่ะ
ก็คุณคนสั่งไม่ใช่เหรอหมูคันทรีอะไรแต่ว่าเขาบอกเป็นหมูเขาพูดว่าหมูคันทรี
ใช่ก็นึกว่าต้ม เป็นหมูก็สั่ง
เขาพูดว่าหมูคันทรี อ่ะชิมเลย บอกเพื่อนๆซิมันเป็นหมูหรือเป็นเนื้อ ออกไปทางไหนต้มแซ่บปะ
มันแซ่บคล้ายๆอร่อยเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็ม
ต้มเครื่องในหมูเหรอเนาะใช่ไหม ลมพัดเย็นสบายเลยฮะ ใบไม้ไหว นั่งอยู่นี่สงบดีอะใช่ไหม ผมเลือกเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเพื่อนๆตรงนู้นคนเยอะเลย
อืม
แล้วหลังจากเรามาก็คนเดินตามเข้ามาอีกหลายหลายคณะเนาะ ผมเดินมาสำรวจข้างหลังเข้าห้องน้ำไปดูบ่อปลาคาร์ฟเจอตรงนี้บอกเอาตรงนี้ดีกว่า ร้านลายน้ำเนาะ
ๆเรื่องอีกหน่อยสั่ง
เพราะว่าร้านผมก็ไม่รู้เพราะปกติร้านเนี่ยเขาจะเอาของผมเนี่ยผมเปิดดูไม่ได้ก็เลยเช็คของออเดอร์ไม่ได้บีบีของความเดี๋ยวก็เละเทะตัวไม่เริ่มนั้นร้านเขาก็เลยจ่ายค่าส่งให้
ชิม
ไม่เป็นไรครับผม
ต้มเครื่องในหมูแหละ แต่สไตล์เหมือนต้มปรุงเนื้อ หวาน
ร้านนี้บรรยากาศดีมากร่มรื่นเย็นสบาย
กินนี้ กะหล่ำเขาตั้งชื่อว่ากะหล่ำฉ่าน้ำปลา ตั้งชื่อว่าฉ่าน้ำปลา อร่อยรสชาติดี
อาหารเหนือทุกอย่างเลย
กินให้โตกินให้โต โอเคแล้ว บางแห่งเราไปสั่งก็จะออกจืดๆเกินไปก็มี ไม่ค่อยหอมกระทะอันนี้ก็โอเคหอมกระทะ มีรสหวานนิดๆ หอมน้ำปลาหอมกระทะฮะแล้วก็มีรสหวาน โอ้แซ่บเลย แซ่บกระเดิดก็หวานเป็นน้ำมันน้ำมูกเลย
จะเด็ ที่ไหน
กินไส้กรอกอีสาน ก็มาแบบมีเครื่องเคียงนะ มีถั่วดีถั่วเม็ดสวย หอมแดง แล้วก็ ขิงดองฮะ แล้วก็มีพริก
ยำมันลงกรอบอร่อยนะ
แต่ว่าไม่มีมะนาวหั่น เป็นชิ้นเล็กๆมาให้นะ
จะจำไปทำบ้างตำลึงกรอบ พริกแกงทอด มันลมมาในสวนนะ
มันร่มรื่นอ่ะ ต้นไม้ เยอะ
เพื่อนๆสุพรรณเนี่ยเป็นสถานที่นะเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมันร่มรื่น
อ่ะ ชิม ตำลึงกรอบใช่ไหมยำตำลึงกรอบใช่ไหม
อืม
มาเป็นก้อนๆก็ยกมาทั้งก้อนเลยแล้วกัน
อร่อย เปรี้ยวๆ
อันนี้เป็นน้ำราด
น้ำยำ
อ๋อในน้ำยำมีปลาหมึกเนาะ
อืม
ชิ้นโตๆเลยเนี่ยตรงหนวด ตรงนี้ น้ำยำอุ้ย มะเขือกระโดด ลองน้ำยำราด
โอเค
เอาเปรี้ยวนำฮะ เปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานหวาน
โอ้โห
คุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย คุ้นยังไงเหมือนกับ เขาเรียกว่าฟ้าหลัวป่ะ เราอยู่ตรงนี้ลงมาจาก ธาราริน แถวเดิมบางตอนนี้เข้ามาอยู่ตัวเมืองฮะ รู้สึกว่าลมหนาวมาแล้วก็ เหมือนกับมัน หนาวปะทะร้อนนะมันเลย เรียกว่าฟ้าหลัวนะ
ดูปลาดุกฟูที่อร่อยนะ
ตอนนี้มันประมาณกี่โมงอะบ่ายโมงได้ไหมคุณ
บ่ายโมงครึ่ง
รสชาติดีฮะเปรี้ยวนำ กรอบ ยำปลาดุกฟู จะชิมปลาดุกฟูฮะ แยกหัวมาหัวอยู่นี่ หางอยู่ตรงนี้ ท่าทางเหมือนกับ เขาพลิกนะหนังน่าจะอยู่ข้างล่างเนาะ จริงๆอยากได้หนังมาด้วย อยากได้หนังมาด้วย
ที่
เอาหนังให้มีถั่วหน่อยถั่ว นี่ครับ แล้วก็ น้ำยำปลาดุกฟูน้ำยำปลาดุกฟู เขาเป็นมะม่วงชิ้นละเอียดละเอียดนะ
เปรี้ยวๆหวาน
มะม่วงชิ้นละเอียดละเอียด สับละเอียด ผสมแครอท
โอ้โห
ราดเลยครับ กล้องตามมาดูใกล้ๆ
ไก่ มา
เห็นไหมฟังผมชัดดีไหม
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วเลยกล้อง คลุกกัน คลุกกัน น้ำยำจะเยอะไปหน่อยเดี๋ยวขอปลาดุกฟูอีกนิดนึง เปรี้ยวนำหวานตาม แม่ครัวคนเดียวกัน
อืม
รสชาติ
อืม
เหมือนกันเลยยำ แต่ก็ดีฮะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน เปรี้ยวนำนิดนิดหวานตามหน่อยหน่อย หอมหอมกลิ่นปลาดุกอะ เหมือนกับปลาดุกย่างอะ หอมกลิ่นเหมือนกลิ่นปลาดุกย่างมีกลิ่นปลาดุก ชัดเจน
อืม
หนังกรอบแห้ง
อืม
ขอพริกหน่อยนะ
อืม อม อืมอืม
อร่อยครับ
ครับ อืม
สมกับที่เขาขึ้นป้ายหน้าร้านแนะนำอ่ะ ว่าอาหารที่ควรสั่ง มีอันนี้มีอันนี้ แล้วก็มีไอ้ เนื้อ
อืม
แต่เนื้อผม
อืม
มันหวานไปนิดอ่ะผมว่านะ หรือแล้วแต่
อืม
บางคนชอบหวานบางคนชอบ เค็มๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเนื้อกินเปล่าๆก็หวานแต่แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วก็ออกหวานนิดๆแม่ครัวคนเดียวกัน
อืม
อร่อยฮะ พวกยำเนี่ยเขาอร่อย เป็นไงพี่โดหมดจานแล้ว พี่โดต้องชอบแกงเนี่ยเนาะ เอาถั่วถั่วให้โดโด้โดชอบกินถั่ว
เราชอบกินถั่ว
ก็โอเคครับร้านนี้ อาหารใช้ได้บรรยากาศดี
ลมลื่นต้นไม้
ราคายังไม่รู้เดี๋ยว ตอนท้ายบอกเพื่อนๆร่มรื่น แต่ถ้าใครชอบของผมแบบผมเนี่ย แนะนำให้มานั่ง ข้างหลัง มันบรรยากาศต้นไม้เยอะ ข้างหน้าก็จะคนเยอะมีเสียงเพลง แล้วก็ มันเป็นแบบเป็นแพในน้ำแต่เมื่อกี้จริงเราเดินอ้อมมาตรงนี้ได้นะ เดินเราจอดรถตรงนี้เดินอ้อมมาตรงนี้ได้ เมื่อกี้เสียวๆตอนเดินตรงทางเดินเข้าร้านที่เขาทำเป็นแพ ทางเดินเข้าร้านที่เขาทำเป็นแพ มันยบยาบยบยาบอยู่
เอา เยอะสัก
เดี๋ยวให้เขากินปลาดุกฟูเลย ให้เขากินปลาดุกฟู อยู่กลางเมืองเลยครับ รู้สึกว่าเป็นเส้น ยังไม่ทันเข้าเมืองอ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไร เพื่อนๆ search คำว่าลายน้ำก็เจอนะฮะ ลายน้ำ สวนอาหารลายน้ำ น่าจะเป็นลักษณะเป็นสวนอาหาร ไปกินปลาหมึกกัน
ปีใหม่กินปลาหมึกเยอะเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นฟูเลย ในกล่องยังมีปลาหมึกนั่นเดี๋ยวไปทำที่บ้านต่อ อะไรกันเยอะ
คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปปิดของคอนเทนต์นี้นะฮะคอนเทนต์
เที่ยวปีใหม่
โยกปีใหม่ อย่างแบบ ส่วนตัวปลีกวิเวก คอนเทนต์ของช่องโดโด้เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แนะนำว่าตรงไหนที่มันมีมุมสงบ แล้วก็สามารถที่จะยกการ์ดป้องกันได้ อย่างเราเนี่ยหาที่ เวลาเข้ามาผมจะเดินรอบร้านก่อน แล้วก็ได้ที่เหมาะๆที่ ไม่วุ่นวายกับใครมากมายนัก เว้นระยะห่างได้ ผ่านมาสุพรรณก็แวะเข้ามาได้ครับ น่าจะอยู่ตรงนี้น่าอยู่เส้นเลี่ยงเมืองอ่ะ หรือว่าไปทางที่จะไปวัดมะนาวอะไรพวกนี้ได้เนาะวัดมะนาว แล้วถ้าเพื่อนๆดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ผมที่ไปร้านกาแฟ พบที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน นี่ก็เมื่อกี้เราก็ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนมาเนี่ยแล้วก็ ถนน กรุงเทพสุพรรณอะไรก็อยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็มาไปตรงนี้เจอแม่น้ำท่าจีน ก็อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับคิดตังแล้วเมื่อกี้เรานั่งอยู่ตรงนู้น แต่ก็เลยแบบพาครูตั๊กมา ดูบ่อปลาคาร์ฟเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
925 บาทค่ะ
925 บาท บอกให้เพื่อนๆทราบคิดตังค์เรียบร้อย
สวยอ่ะ
เดี๋ยวจะนั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำห้องท่าเขาสะอาดฮะตรงนี้ เข้าร้านอาหารเขาก็ตรงไปทางนี้ครับ งั้นก็สำหรับร้าน โดไปยืนตรงนี้กับ
ไปกันแม่ไหม
คุณแม่
ลายน้
ร้านลายน้ำ ก็คงเท่านี้นะครับผ่านไปผ่านมามาทางสุพรรณก็
ทาน
แวะรับประทานกันได้ครับโดถ้าชอบฝากอะไรครับ
แล้วก็
ำบอกอะไรลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้น้อง
มาดูมาดูด้วยนะครับ
ครับเจอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
กันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
บาย